ผมตั๊กบริบูรณ์ครับ ในชีวิตของผมทำมาแล้วหลายบทบาท ทั้งนักแสดง พิธีกร ตลก และบทบาทใหม่ในวันนี้ นายหน้าประกันภัย ได้ยินคำว่านายหน้าคุณอยากจะกดข้ามเลยใช่ไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่านะฮะ ผมขอท้าทุกคนนะครับ เรามาดูชีวิตของผมต่อจากนี้ คุณจะได้รู้จักคำว่านายหน้าประกันภัยมากขึ้น
อันนี้เป็นเอกสารสัญญาของคุณตั๊กนะครับ
อ๋อ
จากศรีกรุงโบรคเกอร์
ซึ่งก็หมายความว่าต้องเซ็นทั้งหมดเลยเอกสารนี้
ถูกต้องครับผม
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปหาเฮียศรีกรุงนะคะ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ค่ะ เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีครับเฮียศรีกรุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ออฟฟิศใหญ่โตมากๆเลยนะฮะเฮียเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ สามสิบกว่าปี ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ สี่ร้อยกว่าคน สามสิบ สาขาทั่วประเทศ เรามีนายหน้า สองหมื่น กว่าคน มีลูกค้า สี่แสน กว่าราย
โอ้โห
ปีหนึ่งปีหนึ่งเรามียอดเป็นพันล้านนะครับ ปีที่ผ่านมาเรามียอดขาย สองพันสามร้อย ล้านครับ
สองพันสามร้อยล้าน
ครับ ครับ บริษัทเราเติบโตขึ้นทุกปี นายหน้าก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะ ตั้งมานี่มา
ครับครับครับ
นี่คือ top sales ของผม ปัจจุบันนี้เนี่ยมีรายได้เดือน สี่แสน กว่านะครับ
โอ้โห รายได้เยอะมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
เฮียฮะ มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถึงได้เงินเยอะครับเฮีย
ง่ายสิเหมือนไม่ต้องลงทุนเลย เงินค่าสมัครสองร้อยบาทก็เป็นค่าประกันอุบัติเหตุไปในตัวเลยครับ นอกจากได้เงินยังได้ส่วนลดประกัน มีคนคอยเป็นที่ปรึกษาคุณ แถมยังมีการอุบัติเหตุให้อีกหนึ่งแสนครับ
ค่าสมัครหลักร้อย แต่ได้ประกันคุ้มครองหนึ่งแสนบาทด้วย โอ้โห
อยากลองไหมครับคุณตั๊ก
ไม่ต้องลองแล้วฮะ เอาเลยครับเฮีย
สมัครเลยครับ สมัครในเว็บได้ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้คือเว็บไซต์เรานะฮะ
อืม
อันนี้ก็ไปสมัครครับ
เฮียครับ ยืมปากกาหน่อยครับผม ไม่มีนะฮะ อ๋อ
อ่าหยิบเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม ได้แล้วครับเฮีย เฮียครับ แล้วผมจะเริ่มอบรมได้วันไหนครับผม
เรามีตารางอบรมทุกวันเสาร์ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นเลย
สะดวกจริงๆฮะ งั้นวันเสาร์หน้าผมมาเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กครับ
สวัสดีครับคุณศรีกรุง
นี่คุณจอยเป็นวิทยากรอบรมติวสอบบัตรนายหน้านะครับจอยช่วยดูแลคุณตั๊กแทนป้าหน่อย
ได้เลยค่ะป้า
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
วันนี้นะคะเรามีเพื่อนร่วมคลาสสุดพิเศษนะคะที่จะมาร่วมคลาสกับเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนร่วมคลาสของเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมตูนบริบักษ์ตั๊กบริบูรณ์นะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ที่ศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะเราจะมีหัวข้ออบรมอยู่สี่หัวข้ออบรมหลักๆนะคะคือหัวข้อที่หนึ่งค่ะหัวข้อ first step ค่ะหัวข้อที่สองหัวข้อ non motor ค่ะ หัวข้อที่ สาม next step ค่ะ และหัวข้อที่ สี่ หัวข้อติวสอบความรู้เพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยค่ะ โดยหัวข้อแรกนะคะ first step
โอ้โห นี่เขาเรียนจริงจังกันน่าดูเลยนะเนี่ยที่เนี่ย พี่พี่ พี่ทำงานที่นี่มานานแล้วหรือยังเนี่ย
ผมก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันครับติวครบหมดแล้วกำลังจะสอบครับ
อ๋อ บ้านพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ผมก็เลยเลือกที่สำนักงานใหญ่เนี่ยครับแต่ตามจริงแล้วเนี่ยเราจะเลือกเรียนที่สาขาไหนก็ได้นะครับเพราะมีทั่วประเทศ
อืม เออพี่ฮะ
ฮะ
แล้วอย่างกับการที่เรามาเข้าคอร์สอย่างเงี้ยต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไหมเนี่ย
ก็แค่ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นค่าอาหารค่าเครื่องดื่มตลอดการประชุมครับ
ก็เหมือนกับไม่ได้เสียอะไรเลยนะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ดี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 
สวัสดีครับนาทีจากศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ อะไรนะครับ อ๋อ ครับ ถนนบางนาตราดเดี๋ยวนะครับ ครับถนนบางนาตราดเรามีอู่ครับเลยไบเทคบางนาไปนิดเดียวครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับหรือว่าพี่จะเข้าดูรีวิวอู่ก็ได้นะครับที่ Facebook Fanpage We Can Fix ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มีอะไรป่ะครับพี่
อ๋อลูกค้าโทรมาขอคำแนะนำเรื่องอู่นะครับเราก็ต้องให้คำแนะนำเรื่องอู่กับลูกค้าไป
โอ้โห ช่วยเหลือครอบคลุมจริงๆนะครับ
ครับเราดูแลลูกค้าแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่สำนักงานลูกค้าสามารถโทรเข้า call center ของศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือถ้าลูกค้าจะสะดวกทางออนไลน์ก็เข้าชมทางเว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ได้หรือจะเข้าทาง Facebook Fanpage ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ได้นะครับ
ครอบจักรวาลมากๆเลยนะครับพี่
ครับ
อืม
สวัสดีครับ อะไรนะครับประกันยังไม่มา พี่เกิดเหตุแถวไหนครับ ครับ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมช่วยประสานงานกับฝ่ายบริษัทประกันภัยให้ครับ ครับครับ